วันนี้วันที่สิบเก้า กันยา ตอนนี้อากาศที่เก้าองศาที่บ้านตากอากาศ ปกตินะหิมะก็จะ ตกแล้วต้นเดือน แต่ปีนี้มาช้า หวังว่าจะมาเดือน หน้า อันนี้สภาพทั่วไป วันนี้ก็แดดดีแต่ว่าฝน เอ่อ ลมมันพัดแรงดูใบไม้ปลิว ใบไม้เปลี่ยนสี ปีที่แล้ว ไม่ได้ดูใบไม้เปลี่ยนสีเลยเพราะว่าหิมะมันตกเร็ว สภาพทั่วไปก็เป็นอย่างนี้ ตัดต้นไม้ออกสองต้นเลยวิวเลยสวย ลมมันจะแรงนิดนึง ช่วงหิมะก็จะปิดบ้านตากอากาศไว้ประมาณ มาเปิดอีกทีก็ เดือน เมษาปีหน้าดูใบไม้มันร่วง ดูลมมันแรง แต่ก็ไม่หนาวเพราะมันมีแดด
Du också håll här.
สามีเรียกไปช่วย ใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้ร่วง <laughs> เห็นเงาตัวเอง <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยสามีก่อน